เหตุการณ์ต่อไปต่อให้ไม่ใช่ทาสแมวก็คงอดสงสารไม่ได้นะครับเมื่อเจ้าแมวเหมียวตัวน้อยครับไม่รู้ว่าซนอีท่าไหนแล้วก็ไปเล่นยังไงนะครับอยู่ดีๆโดนรั้วเหล็กเสียบทะลุขาเลยครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าช่วยเหลือเจ้าแมวเหมียวนะครับที่ถูกรั้วเหล็กเสียบขาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่เกิดเหตุพบนายเสรีมั่นคงกำลังนั่งจับแมวสีดำเพศเมียอายุประมาณหนึ่งปีสภาพคือขาหลังซ้ายถูกรั้วเหล็กเสียบจนทะลุนะครับเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องมือเข้าไปตัดส่วนยอดของรั้วเหล็กดัดก่อนจะค่อยๆดึงขาเจ้าแมวเหมียวออกมาจากรั้วแล้วก็นำไปให้สัตวแพทย์รักษาทำแผลกันต่อ จากการสอบถามนายเสรีเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงแมวร้องดังเลยครับเป็นระยะระยะแบบผิดปกติก็เลยรีบออกจากบ้านมาตรวจสอบพบว่าแมวที่เลี้ยงไว้ถูกเหล็กรั้วที่ไม่ได้ใช้แล้วและเอามาวางอยู่ข้างๆบ้านเสียบขาซ้ายจนทะลุก็เลยขอความช่วยเหลือทางกู้ภัยส่วนสาเหตุเนี่ยเบื้องต้นคาดว่าด้วยความซุกซนของเจ้าแมวนะครับอาจจะไปวิ่งเล่นบนกำแพงแล้วก็พลาดร่วงลงมาถูกรั้วเหล็กเสียบขาแบบนี้ครับ